อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้นะคะวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป .3 เราอยู่ในเรื่องอากาศรอบตัวเรานะคะ ซึ่งหัวข้อในวันนี้จะเกี่ยวกับความสำคัญของอากาศนะคะ อากาศเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของเรานะคะ ของสิ่งมีชีวิตทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ และพืชนะคะ ที่อยู่ร่วมโลกกับเรานะคะ เช่นเดียวกับที่เราต้องการน้ำเราก็ต้องการอากาศเช่นเดียวกับที่เราต้องการน้ำเหมือนกันเลยค่ะ โดยอากาศนะคะจะมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตนะคะ แต่ละชนิดแตกต่างกันออกไป แต่ใช้ประโยชน์แตกต่างกันออกไปนะคะ สิ่งมีชีวิตนะคะในภาพข้างบนนี้นะคะ ภาพบนและภาพล่างนี้เป็นสิ่งที่อยู่บนโลกของเราใช่ไหมคะ ภาพบนนะคะเป็นสิ่งที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าสัตว์แต่มีพืชต่างๆใช่ไหมคะ ดังนั้นอากาศบริเวณนี้ก็จำเป็นที่จะต้องมีเช่นเดียวกัน ส่วนภาพข้างล่างนะคะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าสัตว์นะคะ เป็นผืนหญ้านะคะ มีภูเขาต่างๆนะคะ ดังนั้นอากาศก็จำเป็นที่จะต้องอยู่บริเวณนี้เช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะ สิ่งมีชีวิตทุกอย่างเลยจะต้องจำเป็นที่จะต้องใช้อากาศนั่นเองนะคะ ภาพนี้นะคะจะเป็นภาพที่บ่งบอกว่าสัตว์ต่างๆที่อยู่ในสวนในฟาร์มในสวนสัตว์ทั้งหลายนะคะ จะอยู่ร่วมกันได้นะคะ แต่จะใช้สิ่งที่เรียกว่าอากาศในการหายใจ สิ่งมีชีวิตและใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจเพื่อสร้างพลังงาน สิ่งมีชีวิตหนึ่งๆจะเดินได้จะทำงานได้ เลือดของมันจะไหลเวียนเข้าไปสู่ร่างกาย เข้าไปสู่หัวใจได้ จะต้องมีแก๊สออกซิเจนที่ใช้ที่ทำงานเพื่อที่จะ เป็นเหมือนตัวกระตุ้น เป็นตัวเหมือนพลังให้ร่างกายเราสามารถเคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้ ดังนั้นแก๊สออกซิเจนเป็นสิ่งที่จำเป็นเลยที่สิ่งมีชีวิต สัตว์ คนนะคะ นก แพะ ม้าต่างๆนะคะ แต่ต้องใช้ในการสร้างพลังงานที่มาจากการหายใจโดยการใช้แก๊สออกซิเจนนั่นเอง ให้กับร่างกายแล้วปล่อยอะไรออกมา แล้วปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา จำไว้ว่า คนนะคะจะ สูดแก๊สออกซิเจนเข้าไปเพื่อใช้ในการหายใจแล้วออกซิเจนก็จะเดินทางไปส่วนต่างๆของร่างกาย จนกระทั่งไปถึงหัวใจเพื่อทำการสูบฉีดเลือด หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมีการปล่อย อะไรออกมาคะ ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา เต็มอากาศไปหมดเลย ดังนั้นอย่าลืมนะคะ ออกซิเจนเป็นส่วนที่เราต้องการใช้ ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั้นเป็นส่วนที่เราปล่อยออกมา แล้วปล่อยออกมาให้ใครครับ ปล่อยออกมาให้พืช หรือต้นไม้ ดอกไม้ต่างๆนะคะ ที่เราปลูกขึ้นมาหรือที่ขึ้นตามธรรมชาติ จำเป็นจะต้องได้รับแก๊สออกซิเจน ซึ่งเป็นส่วนประกอบของอากาศเช่นเดียวกัน มาจากไหน มาจากที่คนปล่อย เต็มไปหมดเลยนะคะ เต็มอากาศไปหมดเลยนะคะ ปล่อยออกมา แล้วมันจะเป็นสารตั้งต้นให้แก่พืชนำไปใช้เป็นการสร้างอาหารในกระบวนการสังเคราะห์แสงเพื่อสร้างอาหารให้แก่พืช จากการที่คนนั้นคายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา แล้วเราเอาแก๊สออกซิเจนจากไหน เราก็ได้รับออกซิเจนจากการที่ต้นไม้ ดอกไม้ พืชต่างๆนั้นปล่อยออกมานะคะ ปล่อยออกซิเจนออกมานั่นเอง ดังนั้นสลับกันเนาะ เรานะคะจะได้รับออกซิเจนจากที่พืชต่างๆนั้นปล่อยออกมา หลังจากที่มันได้มีการสร้างอาหารแล้ว ส่วนเราได้รับเข้าไป เราก็มีการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ให้ใคร ให้พืชนำไปใช้ จะมีสลับกันอย่างนี้นะคะ ดังนั้นจำไว้ว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์พืชใช้ ออกซิเจนคนกับสัตว์ใช้ และยังมีอีกคือแก๊สออกซิเจนนั้นเป็นส่วนที่จะทำให้เกิดกระบวนการเผาไหม้ เช่นการจุดไฟ การจุดเทียนต่างๆ การก่อไฟในแคมป์ต่างๆนะคะ เพื่อให้ความร้อนแก่คนเรา เพื่อให้ความร้อนความสว่างแก่มนุษย์นำไปใช้งาน ออกซิเจนนั่นแหละจะเป็นส่วนสำคัญไปกระตุ้นให้เกิดเป็นเพลิงได้ ให้เกิดเป็นการเผาไหม้ได้ เพราะว่าในอากาศทั้งหมดนั้นจะมีออกซิเจนอยู่ทั่วรอบตัวเรา และเราก็จะอยู่ร่วมกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ด้วย เห็นไหมว่าในอากาศนั้นจะประกอบไปหลายๆแก๊สใช่ไหมคะ เพราะว่าสิ่งมีชีวิตนั้นจะใช้แก๊สที่แตกต่างกันไปการใช้งานนะคะ ดังนั้น ประโยชน์ของแก๊สนั้นก็จะมีมากมายเลยนะคะ แต่แก๊สออกซิเจนนั้นจะมีประโยชน์คือทั้งหายใจใช่ไหมคะ ที่เราใช้ทั้งมนุษย์ทั้งคนใช้ แล้วก็ใช้ในกระบวนการเผาไหม้ด้วย 3 อย่างหลักๆนี้นะคะ จากแก๊สนะคะ คุณครูคิดว่านักเรียนจะรู้มากขึ้นเนาะว่าแก๊สนั้นหรืออากาศที่เราได้รับนั้นมาจากไหน แล้วก็แก๊สมีชื่อว่าอะไรบ้างนะคะ ภาพนี้คืออะไร ภาพนี้คือดวงอาทิตย์กำลังส่องแสงมายังโลกของเรา ทำให้น้ำที่อยู่บริเวณผืนดินหรือแม่น้ำต่างๆได้รับความร้อน น้ำจากที่มีเพียงแค่ 20 องศา อาจจะขึ้นเป็น 25 30 40 ได้ คือความร้อนมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น หลังจากนั้นเมื่อมีความร้อนเพิ่มขึ้น เราลองนึกดูนะคะ เมื่อมีความร้อนขึ้นก็จะเกิดเป็นไอขึ้น ไอระเหยตรงนี้ก็จะขึ้นไปสะสมอยู่ที่ชั้นบรรยากาศ ชั้นบรรยากาศตรงนี้นะคะ จะเป็นชั้นที่มีอากาศเต็มไปหมดนะคะ อากาศจะหนาแน่นบริเวณนั้นหากมีการระเหยของน้ำขึ้นไปเป็นจำนวนมากๆ หลังจากที่มีการระเหยของน้ำจำนวนมากแล้วจะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดการก่อตัวของก้อนเมฆ ก้อนเมฆจะก่อตัวอยู่ใกล้ๆกันนะคะ มารวมตัวกันเกิดเป็นอะไรคะ เกิดเป็นเม็ดฝนตกลงมา เกิดเป็นเม็ดฝนตกลงมานั่นเองนี่คือเป็นวัฏจักรของ ออกซิเจน ซึ่งออกซิเจนจะอยู่ทั้งในน้ำทั้งในอากาศ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยนะคะเมื่ออากาศได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์แล้ว อากาศที่อยู่บริเวณพื้นดินผิวน้ำต่างๆจะเคลื่อนที่สูงขึ้นเนื่องจากว่าได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ ทำให้เกิดเป็นลมลมก็จะพัดพาเลยคะจะพัดพาจะเกิดการหมุนเวียนต่างๆจนทำให้เกิดเป็นรวมกันของก้อนเมฆและเกิดเป็นน้ำฝนตกลงมาผืนดินจึงจะปรับให้อุณหภูมิของโลกเรานั้นเย็นตัวลงแล้วก็เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตบนโลกดังนั้นนะคะเป็นความสมดุลของโลกของเรานั่นเองนะคะอากาศมีมวล มีน้ำหนักมีแรงต้านทานช่วยอะไรช่วยให้ป้องกันชั้นบรรยากาศ อากาศยังเป็นส่วนที่ช่วยป้องกันชั้นบรรยากาศที่อยู่บนท้องฟ้าของเราให้พ้นจากอุกกาบาตที่จะตกมายังโลกวัตถุต่างๆที่เป็นอุกกาบาตที่จะเข้าสู่ชั้นบรรยากาศจะมีอากาศบริเวณนี้นะคะกั้นอยู่ไม่ให้อุกกาบาตนั้น มาทำลายโลกของเราหรือยังเป็น ส่วนที่ห่อหุ้มโลกของเราเพื่อกรองแสงจากดวงอาทิตย์เนื่องจากว่าดวงอาทิตย์นั้นมีความร้อนมากๆดังนั้นชั้นบรรยากาศตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนที่กรอง ความร้อนตรงนี้ไว้ดังนั้นคนที่อาศัยอยู่บนโลกสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกนั้นก็จะรู้สึกว่าได้รับความร้อนระดับหนึ่งแต่ไม่ถึงกับ ร้อนจนเกินไปจนเรารับไม่ได้นะคะนี่คือประโยชน์ของอากาศนั่นเองนะคะดังนั้นนะคะกิจกรรมในวันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของอากาศ เป็นความสำคัญของอากาศซึ่งวันนี้กิจกรรมของเราอยู่ในหน้าที่10ให้ทุกคนเปิดแบบฝึกหัดเล่มที่2หน้าที่10นะคะเล่มสีส้มระบุปัญหาวันนี้เป็นกิจกรรมการตั้งปัญหา อากาศมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตอย่างไรนะคะ เราก็ตอบกันเลยว่าสิ่งมีชีวิตจะต้องใช้นะคะ สิ่งมีชีวิต ต้องใช้อากาศ หายใจ นะคะเป็นพื้นฐานที่เรารู้กันทั่วไปว่าอากาศนั้นจะมีแก๊ส เพื่อที่จะทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นหายใจได้อยู่ได้ดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเองใช่ไหมคะ กิจกรรมของเราวันนี้นะคะให้ยกตัวอย่างสิ่งมีชีวิตมา3ชนิดนะคะคุณครูขอยกตัวอย่างจากที่เพื่อนๆเรานะคะได้ยกตัวอย่างกันในห้องเลยนะคะมีอะไรมีม้า มีต้นมะม่วง แล้วก็มีคนใช่ไหมคะซึ่งเราเอ่ยชื่อเพื่อนไปแล้วในห้องใช่ไหมคะ ม้ามีความสำคัญอย่างไรคะอากาศจะมีความสำคัญต่อม้าอย่างไรใช้ แก๊สออกซิเจน ออกซิเจนหายใจ ต้นมะม่วงล่ะ ต้นมะม่วงใช้ ต้นมะม่วงช่วย ปล่อย แก๊ส คาร์บอน แก๊สออกซิเจนสิ แก๊สออกซิเจน ให้ คน และ สัตว์ ใช้ ต่อไปคนใช้ อากาศ ในการ ดำรง ชีวิต โอเคไหมคะ ทั้งหมดยกตัวอย่าง 3 ข้อมีม้า มีต้นมะม่วง และมีคนนะคะ ความสำคัญของอากาศที่มีต่อสิ่งมีชีวิตทั้ง 3 อย่างนี้คือใช้ในการหายใจ ใช้ในการนำไปใช้ในการสร้างอาหาร แล้วก็ปล่อยแก๊สออกซิเจนออกมาให้คนกับสัตว์ใช้ และคนนั้นก็ต้องมีอากาศในการดำรงชีวิตอยู่ในทุกๆวันนะคะ นี่คือกิจกรรมในวันนี้ สรุปพร้อมกันการทำกิจกรรมพบว่าอากาศยังเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต ทั้งคน สัตว์ พืช นะคะ เช่นเดียวกับที่เราต้องการน้ำนะคะ แบบนั้นเลยเราก็ต้องการอากาศแบบนั้นเช่นเดียวกัน โดยอากาศจะมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดแตกต่างกันออกไป ความสำคัญของอากาศต่อมนุษย์คือใช้หายใจ สัตว์ใช้ในการหายใจเช่นเดียวกัน พืชค่ะ พืชใช้ในการใช้ในกระบวนการ สร้างอาหาร นี่คือสรุปผลในหน้าที่ 10 ดังนั้นความสำคัญของอากาศนั้นจะส่งผลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ของพืชและก็ของสัตว์นะคะ มนุษย์ได้รับออกซิเจน คนสัตว์ ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั้นให้ใคร ให้พืช ใช่ไหมคะ นี่คือการทำงานของอากาศเนาะ ดังนั้นวันนี้นะคะ ความสำคัญของอากาศชั้นป.3 วันนี้นะคะ คุณครูก็ให้ทุกคนกลับไปทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 10 ให้เรียบร้อยนะคะ ดังนั้นวันนี้คุณครูขอฝากเพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์